สางห่า จิ้งเหลนน้อยหางยาวมากกับความเชื่อว่าเป็นงูมีขาสัตว์พิษร้าย กับความเชื่อของสางห่าในไทยในหลายภาคโดยเฉพาะภาคอีสานจะมีความเชื่อว่าสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ชอบอาศัยอยู่ตามแอ่งน้ำหรือในถ้ำเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีพิษอยู่ที่เขี้ยวหรือบางความเชื่อว่ามีพิษอยู่ที่เล็บ หรือแม้แต่อยู่ที่หางว่ากันว่าหากถูกหางของมันฟาดเข้าจะเกิดเป็นรอยแผลไหม้จนถึงแก่ความตายได้ส่วนทางแถบภาคกลางก็ไม่น้อยหน้าเชื่อว่าสางห่าเป็นงูขนาดเล็กชนิดหนึ่งที่มีขาอาศัยอยู่ตามยอดหญ้าพอหญ้าเหี่ยวเฉาก็จะย้ายไปหาหญ้าใหม่บางท้องที่เชื่อว่าสางห่าเป็นคางคกป่าชนิดหนึ่ง และมีเสียงร้องคล้ายเสียงสุนัขเห่าความจริงแล้วสางห่าไม่มีพิษและไม่มีภัยอะไรต่อมนุษย์เลยสางห่าความเชื่อนี้ทำให้สางห่าได้ถูกอ้างอิงถึงในวรรณกรรมเรื่องเพชรพระอุมาของพนมเทียนเป็นสัตว์ประหลาดหรือธิดาของพญานาค นอกจากนี้แล้วสางห่ายังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกเช่นงูคากิ้งก่าน้อยหางยาวหรือกระห่าง สางห่าก็คล้ายกับจิ้งเหลนหรือจิ้งเหลนทั่วไปแต่ความพิเศษของมันคือมีขนาดลำตัวเรียวยาวเล็กกว่าและยังมีหางที่ยาวเรียวมากอีกด้วย โดยปกติแล้วหางจะยาวเป็นห้าเท่าของลำตัวเกล็ดของสางห่าจะปกคลุมลำตัวด้านหลังและด้านท้องรูปร่างกลมและเรียบเป็นมัน สางห่าจะมีหางยาวหลายชนิดปลายหางหลุดจากลำตัวได้เช่นเดียวกับจิ้งจกทั้งนี้ก็เพื่อเอาตัวรอดจากศัตรูลำตัวมีสีน้ำตาลหรือสีเทาหรือเทาอมเขียวขาหน้าและขาหลังค่อนข้างยาวนิ้วตีนยาวนิ้วตีนทุกนิ้วมีเล็บและตัวเล็บโค้งลงทางด้านล่างตัวผู้ที่ข้างลำตัวมีจุดกลมสีขาวอมเขียว สิบถึงสิบสอง จุด สางห่ามีขนาดความยาวจากปลายปากถึงรูก้น หกสิบห้า มิลลิเมตรและหางยาว สามร้อย มิลลิเมตรพบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในทวีปเอเชียในหลายประเทศเช่นอินเดียตอนใต้ของจีนเกาะไหหลำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ทั้งแผ่นดินใหญ่และหมู่เกาะในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภาคแม้แต่พื้นที่กรุงเทพมหานคร สัตว์ชนิดนี้มีพฤติกรรมการหากินในเวลากลางวันโดยออกหากินตามพื้นดินอาหารก็เป็นพวกแมลงไส้เดือนดินมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ว่องไวมักพบบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้ารวมทั้งบนไม้พุ่มที่กระจายอยู่ในป่าโปร่งหรือป่าเต็งรังสามารถวิ่งไปบนต้นหญ้าได้เร็วมากจึงพบเห็นตัวได้ยากในเวลากลางคืนจะเกาะพักนอนอยู่ในพุ่มหญ้าในตอนเช้ามักจะนอนผึ่งแดดและเหวี่ยงหางไปมา และนี่ก็คือเรื่องราวเล็กน้อยของสางห่าจิ้งเหลนน้อยหางยาวที่มีความประหลาดที่หางยาวสุดๆถ้าใครไปเจอมันก็อย่าไปรังแกหรือว่ากลัวมันนะคะเพราะมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีพิษมีภัยกับมนุษย์เลยแม้แต่น้อย